อ๋อสักครู่ครับสักครู่ครับ โอเค อาจารย์ เอา สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกมTraveler's Rest นะครับผม นักเดินทางที่ต้องพักผ่อนนะหรือที่พักผ่อนของนักเดินทางนะครับผม น่าจะเป็นอารมณ์แบบโรงเตี๊ยมหรือว่าที่พักสำหรับต่างโลกของเรานั่นเองนะครับผมเอาล่ะ เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับผม นะเบื่อแล้วนะฮะเกมผีอยากเปิดร้าน ให้ทุกคนมาพักกันนะครับผมทุกคนก็มาพักได้นะครับผม มีแต่งตัวด้วยหรอ เกมนี้มีรองรับภาษาไทยนะครับผม ตอนนี้ลดราคาอยู่ด้วยสามารถซื้อได้เลยทางSteam นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าที่อื่นมีไหมแต่อยู่ Steam ครับผม เอาล่ะ อีเทอร์ <laughs> ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมผมจะแต่งตัวเป็นอะไร อุ้ยเกินไปหรือเปล่า <laughs> เหมือนกันไปหรือเปล่า ฉันจะหาน้องสาวของฉันให้ได้เลยอุ้ยเดี๋ยวรองเท้า แต่ก่อนที่เราจะหาน้องสาวนะครับผมเราต้องเปิดร้านเพื่อหาเงินก่อนนะครับผมนะฮะ ถ้าเกิดอีเทอร์ ไม่ได้เป็นนักผจญภัยนะครับผม <laughs> เป็นพ่อค้าแทน ยินดีต้อนรับสู่ Traveler Rest นะครับผมขณะนี้เกมอยู่ในช่วง Early Access นะครับผมซึ่งหมายความว่าเกมยังคงได้รับการพัฒนาตามความคิดเห็นของคุณหากคุณสนุกกับเวลาของคุณโปรดลองทิ้งรีวิวเพื่อสนับสนุนโปรเจกต์อินดี้นี้ขอบคุณ กด Space Bar นะครับผม Space Bar ดำเนินการต่อ โอเคควบคุมปกตินะครับผม Shift ซ้ายเพื่อวิ่งมันมีวิ่งนะครับผม B เพื่อเข้าออกโหมดการตกแต่งโอเคขณะที่อยู่ในโหมดตกแต่งคุณสามารถ วางไอเทมต่างๆได้ เมื่อต้องการเลือกวัตถุนะฮะเลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่เหนือวัตถุนั้นโอเค ปุ่มซ้ายหรือ E ก็ได้นะครับผม ลองเลือกโต๊ะดู โอเคไม่ยากครับผม R Q เป็น หมุน อาจารย์ R คือหมุน Q คือหยิบปะโถ อ๋อ ต้องแบบตรงนี้ก็จะเป็นที่พักแน่นอนครับผมที่แบบกินอาหารกันใช่ไหมเดี๋ยวผมขอตรงนี้ก่อนที่แรกอะ จุ๊บปุ๊บ โอเค หันหน้าเข้าทางนี้ ลูกค้ายังคงคาดหวังว่าโต๊ะของพวกเขาอาจจะมีแสงสว่างที่เพียงพอนะในตอนเย็นลองวางเทียนไว้บนโต๊ะดูสิโอเค อึ๊บ เมะ เดี๋ยวนะ โอ้ตรงกลางแล้วกันนะครับผม อุ้ยมันวางที่อิสระเหมือนกันนะเนี่ยเยอะๆนี่โต๊ะโอเค โอเคครับผมออกจากโหมดนะฮะผมเป็นหนังสือที่อยู่บนบาร์ ทางไหนเนี่ย E เพื่อเปิดคลังสินค้าของคุณ หนังสือใช่ไหมวิ่งโอเค เราต้องเปิดร้านให้โด่งดังเดี๋ยวน้องสาวของเราก็จะมาเองนะครับผมแบบไม่ต้องไปปราบเทพเลยจัดเก็บอาหารที่นี่เพื่อที่จะเพิ่ม เข้าไปในสต็อกโอเค ในขณะที่บ้านของคุณไม่มีสต็อกคุณจะเสิร์ฟข้าวต้มข้าวต้มจะให้รางวัลเป็นเงินและชื่อเสียงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นกด spacebar เพื่อดำเนินการต่อโอ้ ข้าวต้มคือเสิร์ฟได้เรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดเราไม่มีเมนูพิเศษนะครับผมก็คือก็ทำให้คนไม่อารมณ์เสียไม่มีอาหารอย่างอื่นแต่มีข้าวต้มนะครับอะไรเงี้ย กดศูนย์นะเพื่อเปิดโรงเตี๊ยมของคุณและเสิร์ฟข้าวต้มสักชามอย่างนั้นเหรอ เอางั้นเหรออย่าลืมตกแต่งด้วยนะ ตกแต่งเหรอ เอ้ย บาร์เฮ้ยผมชอบแนวตั้งว่ะ เอ้ามันแนวตั้งไม่ได้ไปโถ อ่ะริมหน่อยแล้วกัน โอเคกดเปิดตรงนี้ก็ได้มั้งโอเค คุณมีภารกิจ กด H แล้วก็ไปที่ Looking Mouse เลื่อนลงนะครับผม กด H โอ้เสิร์ฟ6ลูกค้านะครับผมเราจะได้ พวกไอเทมมาเทียน3อันเก้าอี้2เก้าอี้เตี้ยเก้าอี้ปกติเลขเข้ามาครับเลขเข้ามานี่คือผมเปิดนะวะ เอ้ยมาแล้วมาแล้วโอเคเปิดปิดสายบนได้ครับผมเอาอะไรดีครับคุณลูกค้าได้ทำการสั่งซื้อรายการไอเทมนะเข้าไปใกล้ลูกค้าแล้วกด E เพื่อเสิร์ฟ โอเคกด E เพื่อเสิร์ฟนะโอเคโอเคมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้โหมากันเต็มเลย กด E กด E ชี้ที่ลูกค้าแล้วก็ แล้วคุณบอกให้กด E ไม่ใช่เหรอ ทางไหนอ่ะ ต้องทำไงอ่ะ เอ้ยเดี๋ยว ก็บอกให้กด E ไม่ใช่เหรอ ต้องปิดโหมดการตกแต่งก่อนโอเค โทษโอเค ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเคเอาไปครับผมเอาไปครับผมเอาไปเลยสวัสดีคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงครับผม กินข้าวต้มให้อร่อยนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าทางร้านเราจะหาเมนูมาเพิ่มนะครับผม เอาล่ะ บอกแล้วคำสั่งสุดท้ายโดยการกดศูนย์อีกแล้วเหรอวิธีนี้ป้องกันไม่ให้ลูกค้าใหม่เข้ามา ศูนย์ศูนย์ปุ๊บ ศูนย์ น่าจะต้องปิดอะ ไม่เป็นไรเราเปิดรับลูกค้าแล้วกันรู้สึกบนคีย์บอร์ดศูนย์หรือ O O นะครับผมกดการ O อีกครั้งจะบังคับให้โรงเตี๊ยมของคุณปิด แต่นั่นจะทำให้ลูก คุณเสียค่าชื่อเสียงโอเค อย่าพยายามกด2รอบนะครับผมเพื่อที่จะ ปิดแล้วไล่คนออกจากร้านอ่ะข้าเพิ่งจะไปยุ่งเกี่ยวกับพวกโจรมาเย้ย เรามาเสือกกัน โอเค รอนะครับผม เสิร์ฟข้าวต้ม8ชาม ร้านโด่งดังขอบคุณมากครับ บอกต่อด้วยครับผมว่าข้าวต้มนี้หนืดหนืดเยอะๆอันนั้นมันโจ๊ก โอเคจัดโต๊ะโดยใช้รายการไอเทมใหม่ของคุณนะเข้าสู่โหมดการตกแต่ง โอเคไม่มีอะไรมากครับผม ต่อไปเสิร์ฟข้าวต้ม8ชามนะครับผม ถือว่าเล่นง่ายอยู่นะครับผมเป็นเกมชิวๆโอเคโต๊ะเดียวแล้วก็อุ๊ยอันนี้โต๊ะเลยเหรอ ผมนึกว่าเป็นเก้าอี้สูงปะโถ ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวมันตรงนี้มันติดกันไปหน่อยนะครับผมถ้าตรงนี้ก็จะดูดี เอ๊ะ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้สินะ โอเคทางนี้ปุ๊บ อุ๊บโอเคลงเตรียมและการให้บริการลูกค้าใหม่ของคุณและทำการภารกิจเพิ่มเติมเพื่อปลดล็อก โอเคเข้าใจ โอเคเตรียมเปิดนะเดี๋ยวผมกดแป๊บนึงนะเสียงมันดังไปหน่อย อุ๊บ โอเคมาประมาณ30กำลังโอเค เอาละ เสิร์ฟโต๊ะโอเคไม่มีอะไรมากผม9 โมงแล้ว วันจันทร์ที่1นะ โอเคเปิดอีกมา ผมขอออกไปนอกร้านก่อนเราไปได้ไหม ฉันจะมีงานที่ต้องทำในโรงเตี๊ยมยังไม่เสร็จโอ้ยต้อง อะไรกันอะ ต้องเปิดเหรอ ถ้าเปิดแล้วออกจากร้านไม่ได้เหรอ โอเค โอเคเอาไปเลยครับผม คิวเพื่อเปิด แท็บบาร์ไม่มีอะไรเลย โอเคไม่มีนะ อันนี้จะเป็นเครื่องดื่มนะครับผม อุ๊ยแย่แล้ววางเทียนก่อนวางเทียนวางเทียนวางเทียน โอเค thank you ข้าวต้มครับตอนนี้ร้านเราจะมีแต่ข้าวต้มนะครับผม <laughs> โอเคตอนนี้ร้านเราจะมีแต่ข้าวต้มนะครับผมกินไปก่อนลูกค้ารายหนึ่งของคุณทำสกปรกที่พื้นเอ้ยไอ้คุณทำอะไรอะตรงไหนอะ คุณทำไม โถ่แค่ถือถ้วยให้มันนิ่งๆโถ่ โต๊ะมันสกปรกแล้วกด E ข้างโต๊ะเพื่อทำความสะอาดโอเค กด โอเคกดค้างนะครับผมสักครู่นะครับ โอเคโอเค แป๊บนึงนะ เสิร์ฟนะครับผมข้าวต้มครับผมข้าวต้มครับมีแต่ข้าวต้มครับผม <laughs> โทษทีครับเอ้ยตอนนี้คุณสามารถเสิร์ฟข้าวต้มธัญพืชและเหล้าผสมน้ำได้แล้วอุบะ มันจะได้ไม่เข้มเกินไปนะครับ จะครู่นะ เปิดแป๊บนึง ผมว่าต้องมีทำอาหารแน่นอนเลยอะโอเคก็คือผสมน้ำลงไปโอเคปุ๊บ ลากมาปุ๊บ ผมเอาข้าวค่ะเอ้ย ข้าวธัญพืช เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ โอเคข้าวธัญพืชเราเก็บไว้ในโต๊ะได้นะครับผมข้างบนน่าจะเป็นโต๊ะนะ อะไรเงี้ยแล้วเราไม่ต้องเก็บไว้ในตัวตลอดก็ได้ครับผมคิดว่านะ แล้วก็เปิดนะ สีน้ำเงินนะ แท็บบาร์ปุ๊บ โอเคปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ เต็มไปด้วยน้ำเหล้าโอเค น่าจะเป็นสล็อตเป็นสีๆเฉยๆเนาะแล้วก็น่าจะเก็บได้แค่4อันเอาขอบคุณมากครับผม เสิร์ฟข้าวต้มธัญพืชเสิร์ฟเหล้าผสมน้ำมีใครอยากกินดื่มเหล้าไหมครับผมแบบสดชื่น ตอนยามค่ำคืนผมไม่รู้ตอนคืนหรือเปล่าน่าจะ 11 นาฬิกาครับผม ผมทำความสะอาดยังไงอะ ลูกค้าได้ทำการสั่งเบียร์แล้วโอเคไม่มีอะไรมากครับผม เบียร์ ไปเลยครับผมเอาเบียร์ส้มเหรอ อ๋อสักครู่นะครับผม ปึ๊บโอเค นี่ไปเลย มีใครมาผมที่นี่ค่อนข้างสกปรกเลยนะสักครู่สิ ธัญพืชเหรอครับเอาไปเลยครับธัญพืชโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมโอ้โหก็พวกคุณกินกันเลยอะสักครู่ครับ แป๊บนึงแล้วพื้นผมจะทำความสะอาดยังไงเนี่ย อ๋อนี่แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ทำความสะอาดแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหกินไม่หยุดเลย <laughs> เดี๋ยวลูกค้าเดิมไม่ใช่เหรอธัญพืชโอเคครับคุณผู้หญิงก่อนเลยตามด้วยคุณลุงนะครับผม โอเคอ๋อทำความสะอาดนิดนึงนะครับคุณลูกค้าเราสักครู่ครับ กินเบียร์อะไรครับแป๊บนึงครับ ไม่กินข้าวกันเลยฮะ กินแต่เบียร์ โอเคครับผม ลูกค้ารบกวนดูแลความสะอาดช่วยกันหน่อยนะครับมันไม่ดีนะครับผมกินกันยังไงเนี่ย ทำไมมันลงมาถึงพื้นล่ะครับ โอเคคุณลูกค้าธัญพืชเหรอครับ จะหมดแล้วนะครับเนี่ย ไอเทมสกปรกและ ลึกเหรอ ความสบายใจ5คืออะไรวะ ผมเช็ดเท้าโอเค โอเคครับผมผมเช็ดเท้ามาแล้วเอาทุกคนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวทุกคนเอ้ยเคยทำเบียร์หกอ่ะคุณครับโอ้โหแล้วคุณ <laughs> เฮ้ย ใครถือเหล้า ใครถือเหล้าเมื่อกี้เดี๋ยวผมฟาดด้วยไม้ถูพื้น ที่นี่ข้างสกปรกเลยใช่ไหมไม่ ซะหน่อยสะอาดแล้วครับเนี่ยสะอาดแล้ว คิวก็เปิด โอเค ย้อนกลับเตาผิง อ้าวแล้ว จุดไฟแป๊บนึงครับผมบนเตียงของคุณเริ่มที่จะมีอากาศเย็นแล้ว โอเค อุ่นครับอุ่น มันไม่ได้สกปรกซะหน่อยพวกคุณทำสกปรกเองแล้วมาโทษร้านอะไรเนี่ย อ๋อเบียร์นะครับผม โอเคกินหลัง มื้ออาหาร ข้าวต้มแล้วก็เบียร์สินะสถานการณ์คุ้นๆเสิร์ฟเหล้าผสมน้ำ5แก้วโอเคเบียร์ไหมครับผมเบียร์นะ โอเคเบียร์ครับผม อ๋อ โอเค โอเคธัญพืชธัญพืชก่อนครับผม สักครู่ครับสักครู่ครับเติมเบียร์ครับผม เบียร์ โอ้ เอาคุณลูกค้าให้ควานผมเหรอให้ควาน <laughs> ให้ควานผมเหรอให้ขวานโอ้โห โอเคขอบคุณมากครับ โอเคคุณรับขวานทองแดงนะครับผม เราสามารถตัดไม้ได้เบียร์นะครับผมแป๊บนึงโอ้ยผิดอัน โอเคเบียร์ครับเบียร์ครับแป๊บนึงนะ โอเคทำไมคุณลูกค้าตัวเปรอะอย่างนี้เนี่ย เบียร์นะเบียร์นะเบียร์นะโอ้เดี๋ยวโทษ <laughs> ผมนึกว่ากดจากด้านหน้าได้เอานึงครับเอานึงครับผมยังไม่คุ้นร้านเพิ่งซื้อเข้ามา เนาะ คือผมซื้อมาเปิดค่าเวลาไปงั้นแหละครับเพื่อที่จะแบบตามหาน้องสาวไปด้วยไง น้องสาวผมไปไหนไม่รู้อ่ะ ผู้คูณ6อีกแล้วเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ย ตัดต้นไม้5ต้น โอเค อนุญาตปิดร้านก่อนนะครับผมคำสั่งสุดท้ายโอเค สถานที่แห่งนี้ช่างอะไรวะ บ่นเหรอ เดี๋ยวผมสาดด้วยเหล้าผสมน้ำ เดี๋ยวผมเต้นโชว์ไหม <laughs> นี่ร้อนเกินไปเหรอโอเคร้อนเกินไปครับผมดับไฟดับไฟ โทษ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 ไม่ดูไม่ดู ไม่ดูอ้าวอ้าวอ้าวจะโจชื่อเสียงลดลง <laughs> อ๋อตรงนี้สกปรกเหรอ อ้าว สกปรกเฉยติดลบเลยคะแนน ผมไม่รู้ เมื่อกี้มีคนบอกว่าร้านผมเย็น ขอโทษเอ้ย โอเค ข้างบนไม่มีอะไรครับ โอเคครับผมเราเริ่มไปตัดไม้ด้วย5อันครับผมปิดโรงเตี๊ยมแล้วออกไปตัดต้นไม้กัน ไปนะ เฮ้ยตอนแรกบอกหนาวไม่ใช่เหรอ อีเพื่อเปิดนี่คือกล่องเสบียง สวัสดีครับ โรงเตี๊ยมยังไม่เปิดนะครับผม เรากำลังจะ เปิดอีกในไม่ช้าครับผมเดี๋ยวผมขอ หาไม้ก่อนครับผมเพื่อที่จะมาตกแต่งร้านเพิ่มแน่นอน ตกหาต้นไม้ไม่เจอเอาเจอแล้ว เจอแล้ว ฮึบ ฮึบ หวดฝึกไว้ครับผม เผื่อน้องเผื่อลูมีนมาหา โอเค ไม้ กับอะไรนะ เดี๋ยวนะมัน เปิดโอเคมีแค่ช่องเก็บของแค่นี้เนาะ โอเคตัดต้นไม้ครับผม ปึ๊บ ปึ๊บเหมือนเราได้ อย่างอื่นนอกจากไม้ด้วยนะ โอเค ปึ๊บ อ๋อเศษของจากป่าเนาะแล้วมันไปอยู่ไหนอะทุกคนผมไม่เห็นมันจะอยู่ในกระเป๋าเลย โอเค H เหรอ H คือ quest เราจะได้ที่ เคียวมาพรวนหญ้าแน่นอน ไม่จะพรวนหญ้าดิ ตัดหญ้าตัดหญ้า น่าจะมีปลูกข้าวนะผมว่า โอ้เดี๋ยวสักครู่นะ <laughs> ผมว่าเสียงข้างนอกมันดังไปหน่อยเดี๋ยวเข้าไมค์สักครู่ครับผม ผมปิดหน้าต่างก่อน โอเคยืนเหม่อเรียบร้อยแล้ว <laughs> เมื่อกี้เหม่อใช่ครับผมเอาวิวมันดี โอเคต้นไม้5ต้น นั่นมันนานจังเลยอะไม่ใช่นานดีมันหาไม่ค่อยเจอเลยทำไมที่นี่ถึงไม่ค่อยปลูกต้นไม้กันนะตัดต้นเล็กได้ไหมเนี่ยไม่ได้ตัดต้นใหญ่ ต้นเล็กอย่าเพิ่งไปตัดนะครับผมเรื่องจริงก็เช่นกันนะเดี๋ยวมันไม่คุ้มแล้วก็ ต้นไม้มันไม่ได้โตนะครับผม มันก็ทำลายธรรมชาติอยู่ดี ถึงตัดต้นใหญ่ก็ทำลายธรรมชาติก็เถอะ แต่เราต้องใช้นะครับผมมนุษย์อะ เก็บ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 เศษของจากป่าทำอะไรได้กันนะ โอเคต้นสุดท้าย ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบผมว่าเราเอาหญ้ามาทำเป็นของกินแน่เลย วัชพืชอะ เยอะได้ข้าวมาแล้วครับผมลงเรื่อยนะครับผมคุณสามารถทำงานไม้ โอเคเราได้โต๊ะคราฟ ไม้มา คุณได้รับพื้นที่ทำงานแรกของคุณลงเรื่อย What สร้างมันนอกโรงเตี๊ยมหรอ โอเคครับผมใช้เคียวต้องกำจัดวัชพืชได้ ปึ๊บโอ้โหสุดยอดเลย ทำแผ่นไม้20แผ่น โอเคเข้าใจละผมขอเก็บก่อนนะครับผม เส้นใยพืชเส้นใยพืชเขาเรียกว่าจำกัด กำจัดวัชพืช โอเค เราเอาไว้ด้านหลังไหมแบบจุดทำงานก็ควรจะอยู่ด้านหลังอะไรอย่างงี้ป่ะ โอ้ยเนี่ย ผมว่าโอเคนะ เดี๋ยว <laughs> มันมีต้นกล้าอยู่อะครับ ตรงนี้กำลังโอเคตรงนี้กำลังโอเค โอเคเอาเวน เก็บ ตรงนี้มีวัชพืชถอยไป นักเดินทาง สร้างตัว นะ อึ๊บโอเค อ๋อสีแดงจะทำให้พื้นที่เป็นอย่างนี้เลยเหรอ แล้วก็ทำแผ่นไม้โดยการกด E นะ เครื่องมืองานประดิษฐ์นะครับผมแต่ละตัวจะมีรายการสูตรการประดิษฐ์อ๋อ เหมือนอารมณ์เหมือนคราฟของทั่วไปแหละครับผมซึ่งจะใช้ เชื้อเพลิงด้วยเหรอแล้วก็เวลาที่จำเป็น โอเคเวลาไม่เท่าไหร่ครับผมเรารอได้แต่เชื้อเพลิง ต้องใช้เวลาในการสร้างเหรอเมื่อตัวจับเวลาเต็ม โอเคเข้าใกล้แล้วเก็บได้เลยนะครับผม เชื้อเพลิงเหรอ อ๋อนี่ไงบางอันมันต้องใช้เชื้อเพลิงนะครับผมแบบใช้ถ่าน นี่ไงถ่านหิน โอเคบางอันต้องใช้เชื้อเพลิงเหมือนเราแบบเผาวะ20อันใช่ไหม เฮ้ยจะปุ๊บ20อัน20อัน20อัน เกินสักหน่อยเกินสักหน่อย เราค่อยมาเราเปิดร้านสักรอบมา เปิดร้านกะดึกหน่อยอุ้ยมืดแล้วมืดแล้ว มาเปิดร้านกะดึกสักหน่อย เปิดครับผม ร้านข้าวต้มครับผม ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะมีอย่างอื่นครับผมแต่ตอนนี้มีแต่ข้าวต้มครับผม เหล้ายังมีอยู่นะครับผม มาเลยครับมาเลยครับ โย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 มาเลยครับโอ้มาแล้วครับผมสวัสดีครับคุณลูกค้าแหมหัวเป็นไรครับเนี่ยสว่างจังเลย โอ้ยกินเบียร์หมดเลย ธัญพืชหนึ่งนะฮะ สักครู่ครับ โอเคคุณผู้หญิงมาเลยครับผม โอเคคุณผู้ชายด้วยครับ คุณผู้หญิงเสิร์ฟข้าวก่อนเสิร์ฟข้าวก่อน ข้าวก่อนครับผมเบียร์ชงนานครับผมถึงจะแค่กดก็เถอะ จึ๊บจึ๊บโอเคคุณลูกค้าเราแป๊บนึงมากินแต่เบียร์กันเนี่ย โอเคคน หลังอาหารพอเข้าใจ แต่คนที่เข้ามากินเบียร์เลยไม่กินข้าวหรอครับ ผมต้องไปหาเบียร์เพิ่มนะ โอเค โอ้หนาวเหรอครับวันนึงครับผมโอเค ปึ๊บโอเค ปึ๊บ ดับไฟอุ้ยเปิดหน้าหนาวอยู่หน้าหนาวอยู่ โอเคตรงนี้มันเอาออกไงวะเนี่ย ปึ๊บโอเค เรียบร้อย ชุบ ตัวนี้เริ่มจะแย่แล้วอ่ะโอเคสักครู่ครับสักครู่ครับไม่ได้สังเกตนะ <laughs> แป๊บเดียวครับโอ้ผมผิดเองโอ้ยผมไม่น่าเสิร์ฟไม่ดูเลยเนาะผมน่าเสิร์ฟให้คนที่ฉลาดกว่านี้ครับ มันจะได้แบบ เอ๊ะทำไมทิ้งอย่างนี้อ่ะ อ่านอุ่นๆและเครื่องดื่มเย็นๆสถานที่แห่งนี้ทำให้วันนี้ของฉันของข้าดีขึ้น ใช่ไหมครับ อย่าลืมครับผม Ether Traveler Less ครับ กูคิดชื่อร้านละ Ether Traveler Less แล้วพรุ่งนี้จะพากพวกเราออกจากถิ่นกำเนิดจะเดินทางเหรอ อ๋อสักครู่ครับสักครู่ครับ โอเค อาจารย์ เอา นี่คงจะเป็นเครื่องดื่มของเหล่านางฟ้า ใช่ครับ โอ้ไม่พอใจไม่พอใจ โทษทีครับผมมันดึกแล้วพอดีผมตัดไม้ค้างไว้ด้วยโทษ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 ผมไม่รู้ ว่า <laughs> ผมนึกว่าคุณจะรอ ตามมืดๆได้โอเคครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ โอเคขอบคุณที่ใช้บริการครับแล้วทำไมทิ้งแก้วกันอย่างเงี้ยคุณ โอ้ กูเหลือจะเชื่อ โอเคมาต่อไปพ่อต่อไปเราต้องไปคราฟโต๊ะแน่นอนครับผมไป <laughs> สวัสดีครับ <laughs> อีเทอร์ครับผม <laughs> ไม่เป็นแล้วครับผมนักผจญภัยอยากเป็นพ่อค้าครับ เก็บรวบรวมครับผม ทำไมผมถึงได้นี้อ๋อมีคนมาส่งให้นะผมแบบยินดีด้วยนะครับคุณ ในสุดคุณก็ทำอะไรเป็นแล้วนอกจากทำอาหารข้าวต้มนะครับผมเอาพี่แอ๊กไปเลย โอเค thank you ที่ขุดทองแดงน่าจะขุดหินได้โอเค เปิดปุ๊บแล้วก็ อีกอันนึงมา แล้วก็เสาไม้นะ โอเคปุ๊บ ปึ๊บปึ๊บเราทำไปก่อนครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้นน้ำต้องปลูกได้ปะ ต้นไม้น่าจะต้องปลูกได้นะครับผมว่า ไม่งั้นมัน ต้นไม้หมดโลกแล้วจะคราฟของไม่ได้กันโอเคขุดแร่ด้วยที่ขุดทองแดง ฮึบ ฮึบโอ้เทียนเรามีเยอะกันนะเนี่ย ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ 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 อึบ อึบดูซิจะทำอะไรได้ครับผมการคราฟครั้งนี้ อันนี้เหมือนจะมีทองแดงข้างในเลยนะเนี่ย ไหนมาดูซิ โอเคครับผมเราได้โลงหลอมมา ทั่งตีเหล็กนะครับผมอาจจะคราฟดาบได้ แล้วก็ตอไม้กับขวานใช้ตัดไม้วะ คุณได้รับโลงหลอมโอเค ต่อไปประดิษฐ์ตะปูเหล็กนะครับผม แล้วของมันใหญ่ขนาดนี้ วางตรงไหนได้บ้างเนี่ย มันอยู่ข้างๆกันเลยแล้วกันตรงนี้มา อึ๊บ ปุ๊บ เฮ้ยตรงนี้มัน สวยนะ ต้องการพื้นที่เยอะเว้ย เตาหลอมหมอผมอยากได้มาอยู่หลังบ้านในแถวตรงเนี้ย ได้ไหม ผมอยากได้อยู่แถวตรงเนี้ย น่าจะได้แค่ตรงนี้แหละว่า เราก็กำจัดวัชพืชไป อึ๊บ อึ๊บ ตรงนี้ไม่ได้หรอ มันชิดฝั่งนู้นมากไม่ได้อะ โอเค ดูดี นะ ชึบเก็บรวบรวม ตะปูเหล็กโดยใช้โลงหลอมตะปูเหล็ก ว่าแต่มันเปิดโอเคเปิดไอเทมตัวไอครับผม โอเคแร่นะเราได้แร่มาแล้ว สักครู่มาทำตะปูกันดีกว่าทุกคน แล้ว ตะปูเหล็กอยู่โรงไม้ดิ ตะปูเหรอ วะ หรือว่าต้องวางติดกัน ทั่งตีเหล็กอ๋อ สามารถวางได้เฉพาะในพื้นที่งานโลหะเท่านั้น มาปงเปงปงเปงตรงนี้มา คุณกำลังจะหมดสติคนเข้านอนก่อนตี 3เฮ้ยมีต้องนอนด้วยเหรอ เอา ต้องนอนด้วย ง่วง ง่วงมาก ง่วงมาก ใครอะ นี่เปล่า ปึ๊บโอเค โอ้มีประตูครับผมเดี๋ยวมีคนมาทำร้าย ห้องใต้ดินไม่ใช่ นี่ห้องใต้ดิน นี่คือห้องนอนนอนหลับบนเตียงของคุณเพื่อเซฟเกม โอเค ปึ๊บอันนี้คือกล่องเก็บของโอเคครับผมนอนครับผมฝันดีครับผม โอ้โหยังไม่ได้ทำอะไรเลย เปิดอ้าว โอเคเข้านอน นอน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ